ช่าง Min
มีปัญหาอีกแล้วเหรอโหเราจะทำกะเพราเลยว่าไง
ใช่ ลูกค้ามีปัญหาสิ เรื่องกล้องติดติดดับดับๆภาพซ่า ภาพไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
กล้องไม่ชัดกล้องไม่เสถียรเองโอเคเดี๋ยวผมไปเก็บของก่อนเลยเดี๋ยวไปไงไปดู อ๋อเป็นกล้องอนาล็อกนี่เองทำง่ายๆเลยโอเคซูมเข้ามา กล้องอนาล็อกเนี่ยมีอยู่ไม่กี่อย่างหรอกไม่สายสัญญาณก็อะแดปเตอร์ ถ้าจะเป็นสายสัญญาณเนี่ยให้เช็คว่าไอหัว BNC กับหัว F แล้วเนี่ย ขันแน่นหรือยังเนี่ย เพราะว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เชื่อมต่อกัน ให้เราย้ำให้แน่น แล้วก็ไขกลับเข้าไปใหม่ ส่วนอะแดปเตอร์ ให้ดูว่าไฟที่เราจ่ายอะแดปเตอร์พอหรือเปล่า
แล้วเนี่ยอะแดปเตอร์กี่แอมป์ครับ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ขั้นต่ำก็เป็น1แอมป์แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยผมแนะนำขั้นต่ำ2แอมป์แล้วครับผมโอเคเรามาดูกันว่าภาพติดหรือยัง โอเคกลับมาเป็นปกติแล้ว
อันนี้เราเช็คแค่เรื่องสายใช่ไหมครับ
ใช่เช็คแค่หัว BNC กับ S Type ก็พอส่วนอะแดปเตอร์เนี่ยก็เช็คแค่ไฟอะแดปเตอร์ก็พอ
โอเคครับ เดี๋ยวผมไปแจ้งลูกค้าก่อนนะ
ได้ครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ